หลังจากที่ผมเปลี่ยนมาใช้เครื่องกรองน้ำตัวนี้นะครับ ก็ไม่ต้องปวดหลังอีกต่อไป ก่อนหน้านี้ผมได้ซื้อน้ำดื่มแบบแพ็คมาใช้ดื่มอยู่เป็นประจำ เพราะอยากได้น้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย แต่ตอนนี้ผมได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องกรองน้ำจาก Philips Water รุ่น AUT2015 ที่ทั้งสะอาดและสะดวก และไม่ต้องทนปวดหลังจากการแบกน้ำขึ้นบนชั้น 2 อีกต่อไป โดยในกล่องเขาจะมีแถมอุปกรณ์สำหรับการติดตั้งมาให้ครบชุด ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ตัวเครื่องเป็นสีขาวดีไซน์สวยงาม เรียบหรู ดูดี ขนาดเล็ก ประหยัดพื้นที่ เพราะไม่มีถังเก็บน้ำ จะใส่เคาน์เตอร์ซิงค์หรือวางโชว์บนโต๊ะในห้องครัว เสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกชิ้นหนึ่ง ก็ดูสวยงาม ลงตัว การติดตั้งก็ทำได้ไม่ยาก แค่เปิดฝาหน้า ใส่ไส้กรอง บิด ล็อก เสียบสายท่อน้ำเข้า ซึ่งมาจากวาล์ว3ทางที่เขาแถมมาให้ เสียบสายท่อน้ำทิ้ง เสียบสายสำหรับต่อท่อน้ำใช้ ซึ่งสายนี้จะผ่านไส้กรอง1ตัว เฉพาะ CP เท่านั้น เพื่อใช้ในการล้างผักผลไม้ เสียบสายสำหรับต่อท่อน้ำดื่ม โดยสายนี้จะผ่านไส้กรอง2ตัว ทั้ง CP และ RO เสียบสายเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำรั่ว และเสียบสายอะแดปเตอร์จากไฟบ้านมาเข้าเครื่อง เท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์แสดงการแจ้งเตือนไส้กรองหมดอายุมาให้ด้วย ซึ่งจะแจ้งบอกเป็นไฟสถานะแบบนี้ ในการเปลี่ยนไส้กรองก็สามารถทำได้ง่ายๆ แค่บิด หมุน แล้วก็ดึงออก รุ่นนี้เขาจะมีไส้กรองมาให้2ตัว โดยการกรองน้ำจะมี2แบบให้เลือกใช้งาน แบบแรกคือน้ำสำหรับใช้งาน เช่น การล้างผัก ล้างผลไม้ ก็จะผ่านไส้กรอง CP อย่างเดียว และแบบที่2 คือกรองน้ำดื่ม ซึ่งจะผ่านไส้กรองทั้ง2ตัว ทั้งกรองแบบ CP และกรองแบบ RO ถ้าเราอยากจะล้างผักก็ใช้การกรองแบบน้ำใช้ ซึ่งจะทำให้อายุไส้กรองน้ำดื่มอยู่ได้นานยิ่งขึ้น ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองบ่อยๆนั่นเอง หลังจากที่ผมได้ทดลองใช้งานมาสักระยะ ก็บอกได้เลยว่าค่อนข้างน่าประทับใจ เพราะกรองน้ำได้สะอาด ไม่มีกลิ่นคลอรีนหรือกลิ่นอื่นๆเจือปนเลย และเขาก็ยังมีใบรับรองการตรวจสอบคุณภาพน้ำด้วยนะครับ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอน ดื่มได้อย่างสบายใจ หายห่วง ทั้งเรื่องกลิ่น เรื่องความสะอาด เพราะไส้กรองเขาทำมาดีจริงๆครับ จะติดตั้งในห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก หรือที่ไหนๆก็ติดได้หมด เพราะดีไซน์เขาสวยงาม ลงตัว เข้ากับทุกส่วนของบ้าน ส่วนใครที่ใช้น้ำบาดาลอยู่ แนะนำให้ขยับไปใช้รุ่น AUT 7000 ซึ่งจะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่า เพราะมีระบบกรองกำมัน หมดห่วงเรื่องรสชาติของน้ำไปได้เลย และในช่วงนี้เขาก็กำลังมีโปรโมชั่นอยู่ ทั้งส่วนลดของแถม เดี๋ยวผมจะแปะไว้ในแคปชั่นและรายละเอียดของคลิปนะครับ ท่านใดสนใจก็กดลิงก์ตามเข้าไปดูรายละเอียดกันได้เลย กับเครื่องกรองน้ำจาก Philips Water รุ่น AUT2015 เครื่องนี้